โยนไกลเกินลูกพี่เขารับไม่ถึงอ่ะ
หายไปไหนแล้วอ่ะ
<laughs>
หัวเราะกับพี่ปอนเหรอ
เอมี่หวัดดีป้าดาวด้วยลูก หวัดดีป้าดาวยังว้าย มีขาสวัสดีป้าดาวก่อนเร็ว สวัสดีป้าดาวสวยๆ
อุ้ยเอามาให้ฝากพี่ปอนเหรอบูบู
<laughs>
เอามาให้พี่ปอนเหรอคะ พี่ปอนอยากได้อ่ะพี่ปอนอยากได้
ป้าก้อย ป้าก้อยให้มาเมื่อกี้เอง
พี่ปอนอยากได้อ่ะ ชอบไหมชอบเล่นตุ๊กตาไหม
เล่นค่ะ เล่นไป เล่นไปเรื่อยแต่ว่าตุ๊กตาบาร์บี้ไม่เล่น หักแขนหักขาหมด
ไอเด็กบางคนไม่ชอบพี่หลานอะผู้หญิงไม่ชอบเล่นตุ๊กตาชอบเล่นของเล่นแบบผู้ชาย
ค่ะ อ๋อ แต่อันนี้ก็เล่นรถ
เล่นแบบแล้วก็ไปเล่นพวกอะไรนะถ้วยถังกะละมังหม้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ของเล่นที่เป็นตุ๊กตาเดี๋ยวนี้พอเล่นบ้างแต่ไม่ค่อยชอบเหมือนไอ้พวก
รถจรวดใช่ใช่ เขาจะชอบเล่นนี่
บางทีมันไม่เล่นไอ้ของเล่นเด็กอ่ะมันไปเล่นพวก
อ่ะ อ๋อ
เอาอะไรมาไม่รู้ขนกะละมังถังหม้อขวดนู่นนี่นั่นเอามาเล่น
แต่มัน แต่มันจะเป็นแบบพัฒนาการเขานะคะ
โอ้
แบบ
แล้วแต่เป็นช่วงๆวัยฮะ
ใช่เขาจะจินตนาการเขาเองอะไรเงี้ย
ใบเฟิร์นอันนี้พี่เอาบอกพี่โอแล้วแต่หนูเอาไว้ก่อนเอาสองฉบับนะพี่หมายเหตุไว้แล้วพี่บอกไปแล้วว่ามันไม่ส่งเพราะว่ามันยังทำลายไม่ได้มันก็ไปทำลายใครได้ครบรอบ6 วัน แต่ว่าเอาเป็นหมายเหตุไว้แล้วเดี๋ยวตอนที่ทำสำรวจพี่บอกเขาไปแล้วว่าตอนสำรวจที่แต่ละฝ่าย หมายเหตุเอาไว้ว่าไหนส่งทำลาย ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมตอนที่สำรวจทำลายอีกรอบนึงก็ค่อยเพิ่มมาเขามีสองอันเป็นหมายเหตุ พี่บอกว่าพี่ยังไม่รับของ